สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำหน่อไม้เนอะเราจะมาแกะหน่อไม้ เอามาสับนะคะนี่ทำหน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานเราไปสับมาเนาะ เอาไว้แกงทำหน่อไม้ดอง เอาไว้แกงยามหน้าแล้งเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวหมดฝน หน่อไม้เราก็จะไม่ออกหน่อแล้วเนาะ ไม่มีฝนมันก็จะไม่หนอแล้ว นี้เราก็จะทำแบบดองเอาไว้แกงนะคะ เพราะว่าเราไปซื้อตลาดมันก็แก่เนาะ ยังว่าแหละเขาทำขายใช่ไหมเขาก็เอายังไงเขาก็เอาเนาะแก่ๆเขาก็เอา ที่เคยซื้อที่ตลาดเนาะเวลาเราไปซื้อน่ะ มันแข็งเนาะ แข็ง อันนี้เราทำเองเราเอาแบบอ่อนๆเลยไม่ต้องเอาแก่ อันไหนแข็งเราก็เอาออก ตัดออก แบบนี้นะคะ โอ้ยกะละมังนี่ละมั้งกะละมังมันสีชมพู หรืออะไรก็สีชมพูไปหมดนี่ สะท้อนแสง เพราะว่าเมื่อวานฝนก็ไม่ตกเนาะวันนี้ก็ไม่ตกอีกสงสัยจะหมดฝนแล้วแหละเพื่อนๆ แต่ก็ดองได้ 3-4 กระปุกแล้วแหละ
ซับแล้วล้างสักหน่อยล้างไหม
นี่นะคะ ทำอย่างนี้เนาะ กำไว้อย่างนี้ กำอย่างนี้ มันจะได้ ถ้าเราไม่กำมันก็จะลอกออกหมด กำแบบนี้ ไปดองน้ำเกลือนะคะ เอาอ่อนๆเลย ช่วงนี้ฝนไม่ตกเนาะอุ้ยอยู่ มันก็จะ หมดแล้วแหละ หมดหน้า คนต่างจังหวัดนะเนาะ เขาก็จะทำเอาไว้กินตอน หน้าแล้ง ถ้าอยู่ในเมืองเนาะตอนไหนก็ได้กิน หน่อไม้เนี่ยหน่อไม้สดอะแต่ก็จะแพงหน่อย หน้าฝนหน่อไม้ก็จะถูก เดี๋ยวเราก็จะ ปอกจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่เรา สับเลยเนาะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆเราก็ ไอ้นี่เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสับกันนะคะ เราก็จะมาสับชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เราเนาะ ตามสะดวกเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราซาวเกลือลงไปเขาก็จะนิ่มนะคะเพื่อน แล้วก็ ทำชิ้น นี่นะคะ ทำชิ้นบางๆยาวๆ สับแล้วเราก็เอาไปซาวน้ำเกลือนะคะ แช่ น้ำเกลือไว้1 คืนนะคะ2 คืน ทำเองมันก็จะอ่อนๆเนาะ ถ้าเราไปซื้อตลาดอะมันจะแก่แข็ง อันนี้ก็ทำได้กินแล้วนะคะลำทำอยู่2 อาทิตย์ก็เปรี้ยวแล้วเนาะถ้าเราอยากให้เปรี้ยวเราก็ใส่ข้าวนะคะ ข้าวสาร อันนี้ที่เราเอาแกง ที่เราลงคลิปไปนะ่ะ เราก็ทำเองนะคะแกงหน่อไม้ใส่ปลาน่ะ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาน่ะอ่อนๆ ทำชิ้นเล็กๆ สับเหมือนสับมะละกอน่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะสับจนเสร็จเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่เราหมักเกลือเลยนะคะเพื่อนๆ สับประมาณนี้ นี่นะคะ เราก็สับเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำหนึ่งน้ำ แล้วเราก็หมักเกลือนะคะ หมักเกลือไว้สัก2 คืนแล้วเราก็จะมาล้างน้ำเกลือออกเนาะ ก็หมักต่ออีก เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำเกลือก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเราก็ล้างแล้วก็น้ำหนึ่งเนาะเราก็จะหมักเกลือไว้นะคะเพื่อนๆ ไว้สัก2 คืนเนาะ แล้วเราก็จะล้างแล้วก็นี่นะคะ ไว้สัก2 คืน หมักอย่างนี้แหละ ไว้2 คืนนะคะเพื่อนๆ พอหมัก2 คืนได้เนี่ย ก็จะนิ่มนะคะ เขาก็จะอ่อนลงพอโดนเกลือเนี่ย นี่ เดี๋ยว2 คืนเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ หลังจากที่เราหมักได้2 คืนนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะอ่อน ก็จะนิ่มนะคะ แล้วเราก็จะนำไปล้างเนาะ ล้างแล้วเราก็ซาวเกลือแล้วก็จะปิดใส่กระปุกปิดฝาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปล้างกันเนาะ นี่นะคะ หลังจากเราหมักได้2 คืนแล้วเราก็จะนำมาล้างนะคะ เพื่อนๆ สัก2-3 น้ำเนาะ เราก็จะบีบอย่างนี้นะคะ จะนิ่มนะคะเพื่อนๆ นิ่ม แล้วเราก็จะเอามาล้างอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มาล้าง บีบๆนะคะ สองสามรอบแล้วเนาะนี่ เราก็จะขยำน้ำ ขยำเกลืออีกนิดนึงนะ แล้วก็ใส่กระปุก ปิดฝาไว้นะคะ เอาไว้อย่าให้โดนแสงแดดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหน่อไม้จะดำเนาะ นี่เราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็จะเอาเกลือมาซาวอีกสักนิด เกลือนี่ต้องเป็นเกลือเม็ดนะคะ เกลือไอเนี่ย เกลือเม็ดที่เขาทำปลาร้านะคะ เนี่ย แบบเนี้ย ยำ ถ้าเป็นเกลือไอ้ที่เราทำกับข้าวอะ ไอ้นี่เราจะเละนะคะ เขาเอาเกลือไอ้เขาเรียกเกลืออะไรนะ แต่บ้านเรียกเกลือเม็ดเนาะ แถวอื่นก็อาจจะเรียกเกลือสมุทรหรือเปล่าเนี่ย เราก็ซาวให้เกลือเขาละลายเนาะ ใส่น้ำสักนิด เกลือจะได้ละลายง่ายๆ โดนน้ำ แล้วเราก็จะเอากระปุกมาใส่เนาะเพื่อนๆเนาะ ละลายหมดแล้วแหละ เกลือละลายแล้วเราก็ไปเอากระปุกนะคะ นี่นะคะ กระปุกแบบนี้นะคะ ใสๆ ใส่น้ำไปด้วยนะคะ อัดให้แน่น เทน้ำลงไปด้วย นั่นนะคะ อะไรดำๆ นี่นะคะ แล้วเราก็จะปิดฝา แล้วเราก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้ อันนี้ไม่เต็มเนาะ ปิดฝาไว้ เอาไว้ไม่ให้มีแสงแดดนะคะ เดี๋ยวหน่อไม้เราจะดำนะคะ อีกสักอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์เราก็กินได้นะคะ เราไม่ต้องใส่ไอ้นี่เนาะ ไม่ต้องใส่ข้าวนะคะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว จะเปรี้ยวไว เพราะว่าอีอันที่เราทำเปรี้ยวแล้วก็มีเนาะ อันนี้เราไว้กินนานๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง